หนองโพครับ ไปอำเภอ พะยืนครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังที่กลับ ตำบลท่าพระนะครับ นี่ครับทาง หนองโพครับ ไป มีไงครับ พี่น้องน้ำท่วมทางครับแล้วพี่น้องเข้ากับหาปลาน้ำทางไปครับ น้ำพึ่งมากครับพี่น้อง พึ่งมาใหม่เลยครับพี่น้อง ใช่พี่น้องเพิ่มครับนี่ครับน้ำ เดี๋ยวที่ท้ายไปฮอดไอ้สะพานร้อยศพนะพี่น้องกับพี่น้องก็ คอยติดตามเบิ่งครับว่าน้ำครับนี่ก็ท่วมให้ไวครับ นี่ก็ให้ไวครับเบิ่ง เจ้ามาหาปลาครับพี่น้อง มี ใส่ตรงครับหาปลาพี่น้อง นี่ก็น้ำท่วมหมดแล้วครับเราไป อัปเดตสถานการณ์ สะพานร้อยศพครับพี่น้อง ว่าน้ำจะขึ้นสูงปานใดแล้วหรือว่าท่วมขอบสะพานหรือยัง นี่น้ำท่วมมานำทางเลยครับพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง จะฮอดจะถึงท้องสะพานแล้วครับ นี่พี่น้องอีกบ่ถึงเมตรแล้วครับ อีก เกือบเกือบเมตรครับนี่อยู่สะพานร้อยศพครับ อยู่ บ้านหนองบัวดีมีครับ เสียนี้ก็ที่ลงไปท่าพระเฮ้าหม่องผมตกปลาครับพี่น้องไหลไปทางนี้ครับ ไหลแห้งครับขนาดขนาดครับ จะถึงท้องสะพานนะครับอีกนิดเดียวครับพี่น้อง ไหลแห้งขนาดเลยครับ ครับ นี่ครับหมูน้ำ ไหลแห้งขนาดครับ ท่วมแล้วครับบ้านหลังนั้นครับเข้าแล้วครับ พี่น้องบ้านริมซีครับทางหนึ่งครับ ตะบนก็น่าจะท่วมครับพี่น้อง โอ้ อันนี้น้ำมาจากชัยภูมินะครับพี่น้องนี่ฝั่งนี้ครับ มาจากชัยภูมิครับ อีกฝั่งทั้งนี้ ที่เป็น ที่ไป ต้องไปสารคามครับ นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามครับที่เป็นไปทางสารคามครับ ไปทางไอ้ สะพานท่าพระเฮาครับ ที่เคยลงคลิปครับให้พี่น้องฟังเบิ่งตลอดครับ พี่น้อง วันนี้สิไปท่าพระนะครับ เส้นนี้จะไปทางท่าพระครับ สารคามครับ ท่วมหมดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมช่องเจริมชีนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง เจริมชีครับมื้อนี้มา <coughs> อัปสถานการณ์น้ำ อยู่หนองหมีใหญ่ครับ ที่เราเคยมาตกปลาครับพี่น้อง เบิ่ง น้ำขึ้นหลายปานใดครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเราก็มาตกปลาครับพี่น้อง หมีใหญ่ น้ำล้นหนองแล้วครับ เอิ้นว่าหนองหมีครับนี่ครับ หม้องนี้คือหม้องเรามาเคยมานั่งตกปลาครับพี่น้องท่วมเรียบร้อยแล้วครับ น้ำท่วมแล้วนะครับ สงสัยต่อไปสิบ่ได้ใส่เบ็ดแล้วพี่น้องสงสัยต้องใส่แหแล้วครับ นี่ก็ ฝั่งชีแล้วครับฝั่งนั้นครับ ติดแม่น้ำชีแล้วครับนี่ครับหมีใหญ่ครับ นี่น้ำล้นหนองหมีเรียบร้อยครับพี่น้อง เจ้าก็มาตก ปลาครับ ลงไปสอบถามกันมีผลงานบ่ โอ้น้ำล้น เป็นไดมีผลงานไป
ปลาน้อย
ฮะ
ปลาน้อยสามสี่ตัว
ปลาน้อย บ่เหียมาดึกเอารถวะ ยุงมันล้นไหม
บ่ถือ
ฮะ
บ่ถือเขาไปกินหมด
เห็นพ่อบักโจ้บ่เฮิ่นดึกแหอยู่นั่น
น้องซี่
อืม โอ้นี่ครับพี่น้องโอ้ใส่งาม
กินอยู่สับบ่ถูก
อืมใส่งามครับปลาขาวครับ อ้าวหลุดแล้ว
บ่ได้ปักไว้ เดี๋ยวก่อนหาก่อน